ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับพศ 2565 นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูด 0 กับ 3 นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น 0 นะครับก็จะมี 01 นะครับ 02 04 แล้วก็ 09 นะครับสำหรับเด่น 0สำหรับเด่น 3 ก็จะมี 30 31 32 แล้วก็ 36 นะครับสำหรับเด่น 3สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดเด่นนะครับผม 3 ตัวนะครับก็จะมี 703 นะครับ 701 2 3 2 นะครับ แล้วก็ 273 นะครับ 062 นะครับสำหรับตัวเลขชุดเด่นนะครับผม 3 ตัวสำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังไว้นะครับ วันนี้อาจจะได้เจอเบิ้ลนะครับ ก็จะมี 00 11 22 33 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 19 นะครับพฤษภาคม พศ 2565 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ